สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรและสินค้าอัตลักษณ์ของดีเมืองคอนระหว่างวันที่9ถึง13พฤษภาคม2568ณศูนย์การค้าพาราไดพระกรุงเทพพบกับสินค้าเกษตรสินค้าแปรรูปอาหารพื้นถิ่นและกิจกรรมส่งเสริมการขายมากมายหวังเพิ่มช่องทางการตลาดและรายได้ให้ผู้ประกอบการนาครศรีธรรมราช ในวันนี้นะคะระหว่างวันที่9 13พฤษภาคม2568นะคะทีมงานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ได้พานครศรีธรรมราชผ่านของดีเมืองครน,นะคะมาให้คนกรุงเทพและท่านที่มาทำงานหรืออาจจะมาพักอาศัยที่นี่ได้รู้จักกับจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราผ่านผลิตภัณฑ์แล้วก็งานศิลปะจักสารน,นะคะงานเครื่องผมเงินขมทอง แล้วก็รวมถึงอาหารการกินนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านได้มาช้อปชิมนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญชวนให้ได้ไปเยือนจังหวัดนนะครศรีธรรมราชสักครั้งหนึ่งนะคะเราเป็นเมืองสามธรรมะแล้วก็เป็นธรรมชาติธรรมะแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมที่งดงามนะคะสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะมีความหลากหลายทางพระภูวัฒนธรรมก็คือเขานาป่าเลนะคะ ที่สำคัญก็อยากจะให้ทุกท่านได้ไปเยือนทะเลใต้ของไทยเราค่ะก็เชิญชวนตามเวลาที่เหมาะสมค่ะก็เน,น,น้นๆก็จะเป็นเรื่องของสินค้าที่มีความปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นเป็น GI ของจังหวัด 50โบน,นี่ก็เป็นตัวแทนนะคะจริงๆมีมีมากกว่า50ร้านค้าแต่อันนี้เราก็ถือว่ามากรุงเทพแล้วก็อยากให้ได้ชมของพรีเมียมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยค่ะเข้าเท็นที่ว่าเราก็จะต้องรักสุขภาพนะคะทานสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในกระบวนการผลิตคะ่ะอีกครั้งนะคะก็วันระหว่างวันที่9ถึง13 ค่ะพฤษภาคม2568ที่รอยัลพาราไดซ์พาร์คแห่งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่มาจาัดที่นี่นะคะก็อยากได้ได้ใช้โอกาสอันดีได้มาทำความรู้จาักกาับนะครศรีธรรมราชมากขึ้นค่ะ